สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ขณะนี้นะคะกุ้งก็อยู่กับคนดังนะคะ นี่ค่ะ คนดังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะหันหน้าไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็นั่งทำงานไปนะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ คิดว่าไม่มีเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาคุยกับกุ้งนะคะ เมื่อวานนะคะ กุ้งก็ได้ลงคลิปนะคะ อยู่หนึ่งคลิปนะคะ เป็นที่น่ารักสุดๆนะคะ มีน้องแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ เขียนเข้ามาว่า เห็นแล้วคันหูจังอะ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 นี่เลยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเข้าไปดูนะคะว่ากุ้งลงคลิปอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเห็นแล้วคันหูนะคะ มันจะเป็นคลิปที่ชื่อว่าแทนคำว่ารักนะคะ จริงๆแล้วคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดคนไม่ได้คิดมากนะคะ แล้วก็ฟังตามเสียงฟังตามเนื้อเพลงนะคะ ก็จะประทับใจและซาบซึ้งนะคะสำหรับคนที่มีความรักอยู่ในหัวใจนะคะ แต่สำหรับน้องแฟนคลับท่านนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เขียนมานะคะ แต่ว่าพี่กุ้งก็ตอบไปแค่ว่า นี่คือความคิดที่คุณกลั่นกรองแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ขอบใจที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ถึงคุณเขียนมา กุ้งก็เคารพในสิทธิ์ที่คุณคิดนะคะ ก็คุณมีสิทธิ์คิด คุณมีสิทธิ์เขียนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังรับกันได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมากกว่านี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูนะคะว่าพี่กุ้งจะตอบยังไง แล้วก็มีการที่แบบพี่กุ้งก็ต้องกลั่นกรองความคิดที่จะได้ทันกับความคิดที่คุณส่งมานะคะ อันนี้เป็นคลิปที่อยากจะบอกนะคะว่า ถ้าเกิดแฟนคลับพี่กุ้งที่ดูอยู่นะคะ น้องๆนะคะ ก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ เพราะมันเป็นความคิดที่บ่งบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ ใช้ไม่ได้นะคะ เป็นผู้ชายที่ไม่สมควรนะคะ ที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างหรือที่จะเอาไปทำพันนะคะ อันนี้พี่กุ้งอยากจะบอกแค่สั้นๆ แค่นี้เองค่ะ แต่ก็พี่กุ้งก็ประทับใจนะคะ ที่คุณกล้าเขียนมานะคะทำให้พี่กุ้งมีความคิดที่ว่า เรื่องแบบนี้เราคงปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณเข้ามายุ่งกับชีวิตของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย